สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา Deep Dive กันในแนวคิดเอ่อที่ว่าชีวิตคือการวิ่งแข่งระยะยาวนะครับ อันนี้มาจากบทความของคุณปรวีทับซ้าย ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้เลยครับ เป้าหมายก็คืออยากจะมากลั่นเอาแก่นคิดสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความอดทน มุมมองต่อความสำเร็จ แล้วก็เอ่อวิธีรับมือกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตของเรานี่แหละครับ
ค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับผมมาเริ่มแกะประเด็นกันเลยดีกว่า จุดแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยคือ บทความนี้เขาเปิดมาด้วยการเปรียบเทียบที่แบบทรงพลังมากว่าชีวิตไม่ใช่การวิ่งร้อยเมตรนะ แต่มันคือมาราธอน
ใช่ค่ะ การวางกรอบความคิดแบบนี้คือมันสำคัญมากจริง ๆนะคะ เพราะมันเหมือนกับบอกเราว่าไอ้ความรู้สึกเหนื่อยล้า ความท้อ หรือเวลาเราสงสัยว่า เอ๊ะทำไมยังไม่ถึงเป้าหมายสักที หรือเห็นคนอื่นเขาไปไกลกว่าเราแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติธรรมดามากของการเดินทางไกล ๆ แบบนี้ค่ะ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย
อ๋อ ครับครับ
แล้วบทความก็เน้นย้ำเลยนะคะว่าแก่นแท้ของการเดินทางนี้จริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเร็วกว่าใคร แต่อยู่ที่เอ่อการไม่ยอมแพ้ต่างหากค่ะ
การไม่ยอมแพ้ที่ว่าเนี่ยครับในบทความเขาได้ขยายความเพิ่มไหมครับว่ามันแสดงออกยังไง คือมันไม่ใช่แค่การกัดฟันวิ่งไปเรื่อยๆ อย่างเดียวใช่ไหมครับ
อ๋อ ไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ บทความเขาขยายความได้ดีมากว่า มันคือการที่เราต้องเข้าใจจังหวะของตัวเอง รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะผ่อนลงบ้าง เมื่อไหร่ต้องพัก หรือแม้แต่กระทั่งว่าต้องกล้าที่จะปรับแผนระหว่างทางด้วยซ้ำไปค่ะ
อืม การปรับแผนนี่เอง
ใช่ค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลวนะคะ แต่เป็นส่วนสำคัญมากๆของกลยุทธ์ ที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายแบบยั่งยืนได้ ผู้เขียนเขาใช้ภาพเปรียบเทียบกับนักวิ่งมาราธอนเลยค่ะ ที่ต้องรู้จักเอ่อแบ่งแรง รู้จักพักผ่อน เพื่อให้มีแรงพอไปจนถึงเส้นชัย ไม่ใช่เอาแต่มุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว
การบริหารพลังงานกับจังหวะของตัวเองนี่ ฟังดูเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ แต่ว่าในขณะที่เราพยายามโฟกัสกับการวิ่งของเราเองแบบนี้ มันมีกับดักอะไรไหมครับ ที่บทความเตือนไว้เป็นพิเศษ
มีค่ะ มีประเด็นใหญ่ที่ผู้เขียนชี้ชัดเลย คือเรื่องการเปรียบเทียบค่ะ เขาเรียกมันว่าเป็นกับดักที่ทำลายกำลังใจอย่างแท้จริงเลยนะคะ
อ๋อ การเปรียบเทียบ
ค่ะคำแนะนำที่บทความให้ไว้ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลย คือให้เราหยุดมองความเร็วหรือความสำเร็จของคนอื่นไปก่อน แล้วหันมาเปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อวานก็พอ ถามตัวเองง่าย ๆ ว่า วันนี้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ไหม เราพยายามมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าแค่นั้นเองค่ะ
อืม
ถึงมันจะเป็นแค่ก้าวเล็ก ๆ นะคะ บทความก็บอกว่ามันก็ยังถือว่าเป็นความก้าวหน้าอยู่ดี
ฟังดูเหมือนว่าถ้าเราหลุดจากกับดักการเปรียบเทียบนี้ได้เนี่ย เราอาจจะเห็นภาพชัดขึ้นไหมครับว่า จริง ๆ แล้วคู่แข่งที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่คนอื่นเลย
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือสิ่งที่บทความพยายามจะสื่อเลย ถ้าเรามัวแต่วัดตัวเองกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เราจะมองข้ามศัตรูตัวจริงไป ซึ่งผู้เขียนบอกว่ามันคือความท้อถอยในใจเราเองค่ะ ไอเสียงเล็กๆ ที่คอยบอกเราว่า พอแล้วไม่ไหวแล้วหยุดเถอะอะไรแบบนี้
อ๋อ เสียงในหัวเรานี่เอง
ใช่ค่ะ การเอาชนะเสียงนี้ต่างหากคือชัยชนะที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดในมุมมองนี้นะคะ ตราบใดที่ใจเรายังสู้ ร่างกายมันก็จะยังพยายามก้าวต่อไปได้ค่ะ
แต่ว่าในชีวิตจริงมันก็ต้องมีบ้างแหละครับ วันที่เราสะดุดพลาดหรือว่าล้มเหลว บทความมีมุมมองต่อเรื่องนี้ยังไงครับ มันจะขัดกับแนวคิดไม่ยอมแพ้หรือเปล่า
อ๋อ ไม่ขัดกันเลยค่ะ แต่กลับมองว่าการล้มเหลวเนี่ยมันไม่ใช่จุดจบนะคะ แต่มันคือบทเรียนสำคัญที่เราหาไม่ได้จากชัยชนะด้วยซ้ำไป
บทเรียนสำคัญ
ค่ะ คือการล้มลงเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นโอกาสให้เราได้หยุดพักจริง ๆ จังๆ แล้วก็ได้ทบทวนว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญในชีวิตเรากันแน่ มันทำให้เราเข้าใจความยากลำบาก แล้วก็ตระหนักว่าการลุกขึ้นยืนใหม่เนี่ย มันสำคัญแล้วก็ยากแค่ไหน ซึ่งมันยิ่งทำให้คำว่าไม่ยอมแพ้มีความหมายลึกซึ้งขึ้นไปอีกค่ะ
เข้าใจแล้วครับ พอเชื่อมโยงทุกประเด็นเข้าด้วยกันแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่า นิยามของความสำเร็จในมาราธอนชีวิตตามบทความนี้ มันก็เปลี่ยนไปจากที่เราอาจจะเคยเข้าใจกันมาเหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นความสำเร็จในการเดินทางระยะยาวแบบนี้ มันจึงไม่ใช่การที่เราไม่เคยสะดุดหรือไม่เคยล้มเลย แต่คือการลุกขึ้นแล้วก็ก้าวต่อไปทุกครั้งที่ล้มต่างหาก
การลุกขึ้นสู้ใหม่นี่เอง
ค่ะ มีประโยคนึงในบทความที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าเส้นชัยได้ไม่ได้ปิดต้อนรับผู้ที่ช้าหรือเร็ว แต่ปิดต้อนรับเฉพาะผู้ที่หยุดเดินไปแล้ว
โห ขมมากครับ
ค่ะ ดังนั้นการที่เราหยุดพักเพื่อฟื้นฟูพลังกายพลังใจเนี่ย มันจึงไม่ใช่การยอมแพ้นะคะ แต่เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับระยะทางที่ยังเหลืออยู่ต่างหาก
งั้นสรุปหัวใจสำคัญที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้ จากบทความของคุณประวีทับทรายนะครับ ก็คือชีวิตเนี่ยมันเปรียบเหมือนการวิ่งมาราธอนจริง ๆ ที่ไม่ได้วัดกันที่ความเร็วเลย แต่มันวัดกันที่ความอึด ความทน การเรียนรู้จากอุปสรรค และก็การมุ่งมั่นที่จะก้าวต่อไปในจังหวะของเราเอง
อืม ใช่ค่ะ
การเอาชนะใจตัวเองนี่สำคัญกว่าการเอาชนะใครอื่น แล้วก็เอ่อจำไว้เสมอว่าแค่ก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ นั่นแหละคือสิ่งสำคัญที่สุดแล้ว
ค่ะ แล้วก็มีอีกมุมคิดหนึ่งที่บทความทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ไปคิดต่อกัน ซึ่งกระตุ้นความคิดได้ดีมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเขาบอกว่า แม้จะไม่มีใครเห็นความพยายามในแต่ละก้าว แต่ทุกก้าวที่เราก้าวไป มันคือชัยชนะส่วนตัวที่ไม่มีใครพรากไปได้
อืม จริงด้วยครับ
ค่ะ ก็เลยอยากจะชวนให้ลองกลับไปทบทวนดูนะคะว่า ในมาราธอนชีวิตของแต่ละคนเนี่ย ชัยชนะเล็กๆ ส่วนตัว ที่อาจจะไม่มีใครเห็นเลย แต่ว่ามันเกิดขึ้นในวันนี้ มันคืออะไรกันแน่